สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง dialy นะคะ แล้วก็วันนี้จะมากินยำให้ทุกคนดูนะคะ ก็แสงมันจ้าไปไหมอะสั่งยำมากินนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเทตอนนี้แหละ อ๋อเปิดก่อน ควันออก เราก็เทลงไปเลย หรือว่ามันต้องคลุกๆก่อนไหม เราค่อยเท แล้วก็จะมีคนกวนเรานะคะ แล้วก็จะมีวุ้นเส้นมาด้วยนะ รู้สึกว่า จานเรามันจะเล็กไปนะ แล้วก็มีน้ำยำมา คลิปนี้ก็จะลงเวลาเดิมนะคะ ดึกๆ ใครอยู่ดูก็จะหิวกันอีกแหละ บอกว่าพี่ลี่ทำร้าย พี่ลี่ชอบมากินดึกๆ ร้านนี้เพิ่งเคยสั่งไม่รู้ว่าจะอร่อยไหมนะคะ ก็ราดไปเลย ยำ ยำไส้กรอกวุ้นเส้น ไข่แดงเค็มนะคะ หู เราน่าจะเทใส่ไอ้นั่นก่อนแล้วเราค่อยคน เพราะว่า จานเรามันเล็กไป ไข่แดงเค็มซึ่งเราก็กินไม่เป็นแต่เราสั่งมาให้เฉย เป็นเมนูรอบดึกนะคะทุกคน เอา ตะเกียบให้หน่อยดิ
ไม่ใช่คนใช้นะคะ
ขอใช้หน่อยได้ไหม
โอ้ลี่ก็ใช้แต่เต้นั่นแหละ
ก็ขอใช้หน่อยสิ เนาะทำตัวให้มีประโยชน์บ้าง
หุบปาก
ขอตะเกียบหน่อย
ถ่ายกล้องทำไมอ่ะ
ก็ทำคลิปไง
เอ้า
โอ้เป่าทำไม
อืม
มันไม่ได้ร้อนเป่าทำไมก็ไม่รู้
หมดแล้วอ่ะ
กินให้หมดไปเลย อืม เอาน้ำมาให้ด้วยดิ
อะไรวะใช้
อร่อยมาก thank you เปิดให้ด้วย
วันนี้นอนด้วยกันไหม
หืม
วันนี้นอนด้วยกันไหม
เต้นอนโซฟาเขาจะนอนไหน
นอนด้วยกันเลย
ไม่
เพื่อนกันมันดี
หมูยอ อืม น่ากินมากเลยทุกคน มันอาจจะไม่ค่อยน่ากินขนาดนั้นเพราะว่าเราตั้งกล้องไม่เป็น <laughs> แสงมันก็ไม่ได้ รับสมัครคนตั้งไฟตั้งกล้องให้นะคะ อืม อร่อย หมูยอ ชิ้นมาเริ่มเลย รู้สึกว่าระยองของอร่อยเยอะมาก สั่งแก๊ปมายังไม่ผิดหวังสักร้านเลย ขอลองกินไข่เค็มก่อน เคยสั่งยำไข่เค็มมากินแล้วแบบ มันไม่อร่อย แต่จะลองให้โอกาสร้านนี้ดูว่ามันจะอร่อยไหมนะคะ เอาเป็นชิ้นเล็กๆก็พอ เพราะว่ากลัวว่าไม่อร่อย ก็ไม่เท่าไหร่แต่ก็ไม่ชอบอยู่ดี ไปหยิบทิชชู่ให้หน่อยดิ
ใส่รู้ใส่เป็นดีเว้ย ใส่อยู่ใส่
นะ
เลยกินด้วยดิ
ไข่แดงเค็มอร่อย
อืมมันกินอ่ะ จะกินแต่เนื้อ อืม
อร่อยไหม
อืม
ไม่อร่อยแล้วกินทำไมวะ
น้ำก็ยังไม่อาบ
อาบแล้ว ทุกคน เรามีอะไรจะบอกนะชื่อรายการเราอาจจะต้องเปลี่ยน ตอนแรกมันเป็น แอบแฟนกินใช่ไหมตอนนี้จะได้จะต้องเปลี่ยนเป็นแอบเพื่อนกินนะคะ ไว้รอมีแฟนก็จะได้กลับเป็นรายการแอบแฟนกินนะคะ
รีจะหาแฟนใหม่ไหม
ฮะ
หึ
ถามทำไม
ไม่รู้เผื่อมีเนาะ
ถามทำไมล่ะ
ก็เผื่อรีมีเนาะ
แล้วทำไม
ถามเฉย
เอา ดูดิเต้มาแย่งกินจนแบบเหลือแค่วุ้นเส้นกับ กับผักไว้ให้นอกนั้นกินกินไส้กรอกหมดเลย อืม ทุกคนอยากให้ไลฟ์สดช่วงไหนบ้างอะ ไลฟ์สดแบบคุยกันเล่นๆอะไรเงี้ย ก็เม้นบอกได้นะคะว่า อยากให้ ไลฟ์สดคุยกันเล่นๆช่วงไหนบ้างวันไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเรามาเล่นเราเรามาไลฟ์สดคุยกัน เพราะว่าอยู่ปกติก็ไม่มีใครคุยด้วย คำเลยวะ
คำเรียนแหละ
คำทำไม
ถ้าเขามีแฟนใหม่ลี่จะร้องไห้ไหม
ก็แล้วแต่
ทำไม
ก็แล้วแต่
บางทีก็อยากมีใหม่บางทีก็อยากได้คนเดิม แต่ก็ไม่รู้แล้วแต่อนาคต
ถ้าอยากมีใหม่ก็มีคนใหม่ก็ได้นะ
ไม่แย่งเตะทำไม
ไม่ให้กิน
เฮ้ย
ไปไกลเลย ไปไกล ไปไกลไม่ให้กิน ไป ไปหาแฟนใหม่หนูไป ไป ไม่
เฮ้ย เต้นเป็นเหมือนเด็กอ่ะ
ไม่
นั่นถูกเลยเห็นไหม เต้นเหมือนเด็กอืมมันกินไข่แดงอ่ะ อืม ทำไมไม่กินไข่แดง
ก็กินอยู่นี่ไง จะมีแฟนใหม่อ่ะ
ถ้ามีก็ดีไม่มีก็ดีดีหมดทุกอย่าง
แต่เราแบบไม่ได้ทะเลาะกันเลยนะ มันก็ยังปกตินะ
ไม่เป็นไร
แสดงว่าอยากมีแฟนใหม่อยู่แล้ว ก็ตามนั้นนะคะทุกคน พี่ลี่ไม่ได้อยากมีแฟนใหม่ ส่วนพี่เต้อยากมีแฟนใหม่นะคะ ทำถูกแล้วที่ทิ้งฉันไว้ตรงกลางทางใช่ไหมทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้อาจจะแบบไม่สนุกนะคะทุกคนก็เดี๋ยวไว้วันหลังมาทำให้ใหม่นะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เอามากินยั่วทุกคนตอนดึกๆ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย